สวัสดีครับคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เณรแอจะมาโชว์ลายยันต์ทั้งตัว
ถึงตัว
เนนไปเริ่มสักยันต์ตอนไหน
ตั้งแต่อายุ10 กว่า
10 กว่า
พออาจารย์สักให้พอสักเสร็จเรียบร้อยสักตั้ง 4-5 คนสมัยก่อนใช้ไอ้ขี้มันหม้อขูดขี้หม้อมาผสมน้ำเหล้าอ่ะแล้วสักใช้เข็มไอ้ก้านล่มอ่ะสัก4 คนสลบปลาไหลเลยสักเสร็จแล้วถีบลงไอ้บ่อหน้านั่นอีกหอก ดาบอีกเหลาเหล็กเหลาอะไรเยอะแยะ
ครับครับ
แช่น้ำยงน้ำยาอีกอาจารย์ก็ว่าคาถา
ครับ
สักมาแต่คนสมัยก่อนสักไม่สวย
อ๋อสมัยก่อนนี้ไม่ได้เรื่อง
ไม่สักไม่ค่อยสวยแต่อักขระสวยอักขระ
ตัวอักขระสวย
อักขระ
เนน
ไม่มีเสือสิงห์กระทิงแรดไม่มี
ตรงนี้ของเนนลงตัว
ขอ
มีกี่เกจิอาจารย์ในสักของเนน
โอ้มีอาจารย์เดียวอาจารย์ฮูรันดีแห่งยอดอาจารย์เขมร
สักมาองค์เดียวเหรอ อาจารย์องค์นี้เก่งยังไง
เก่งทุกด่านที่สอนวิชาให้ผมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสักตรงไหนเจ็บที่สุด
โอ้โหที่เป็นนี่เนี่ย ที่ปาราชิกนี่
สักด้วยเหรอ
โอ้โหยังมีเหลือเลย
นี่ถ้าไม่ทะลึ่งนี่เปิดดูแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อน อ่ะ ไอ้ตรงอวัยวะเพศสักอะไรตรงนั้น
สักอาจารย์ลงให้อย่างดี
อาจารย์ลงให้อย่างดี โอเคตรงโทษนะตรงกะโหลกนี่ตรงนี้เจ็บไหมเจ็บไหมอาจารย์
ห่วง สักหมดเลยสักหมดโอ้โหสักแต่เหล็กทิ่มเนื้อมีเจ็บได้ยังไง
เหล็กทิ่มเนื้อไม่เจ็บได้ยังไง
เขาบอกว่าเจ็บเรื่องโกหกแล้ว
ไอ้พวกบอกว่าสักยันต์ไม่เจ็บนี่โกหก
โกหกเหล็กทิ่มเนื้อต้องเจ็บแต่เราทนได้ไม่ได้เราชอบหรือไม่ชอบเราความเพราะความชอบ
ครับ
ด้วยความศรัทธา
ครับ อ่ะเนี่ยยืดขาหน่อยยืดขาให้ดูอ่ะเนี่ย
หลักหมดนะ
อ่ะ หมดเลยทั้งตัวเลยจนถึงไอ้ตรงนั้นเลยตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยตรงนี้เป็น
อักขระ
อาคาระเหรอ สักแล้วเนียนเหนียวไหม
ก็ลองดู
เคย
ก็ฟันแทงมาแล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอยู่โชคโชนแล้ว
มีลายยันที่ได้มาจากในคุกไหม
ไม่มีไปสักในคุกจะไปสักทำไม
ไม่มีเหรอ อ้าวเขาบอกเข้าคุกแล้วได้ยันอันเนนไปตอนที่เนนเข้าคุกสักไปกี่คน
ไม่มี มีแต่สักให้เขา
สักไปกี่คนหรือสักทั้งคุก
สักโอ้สักทั้งคุกเลยแต่ยุคนี้เขาห้ามสักถ้ามีเข็มและโดนไงคดีเขาไปอีกสมัยก่อนพอได้
ถ้า
หากินหาสักเสกเลขยันในคุกได้อย่างยุคนี้สักไม่ได้ตามกฎระเบียบของเรือนจำมันมี
อ๋อแต่ก่อนนู้นเป็นลูกศิษย์ เพราะเนนเข้าคุกไหนเนนเข้าคุกไหน
สักได้ เข้าคุกไปอยู่ที่ไอ
คลองเปรม
้พิเศษก่อนพิเศษโดนจับเมื่อแรกก็พิเศษก่อนพิเศษก็ไปคลองเปงคลองเปงก็ไปบางขวาง
ไอ้สองคุกนี้ลูกศิษย์เยอะไหมสามคุกเนี่ย
โอ้เยอะ
ลูกศิษย์เยอะเลย
สระบุรีไปสักมาเยอะไป เรียให้สิ่งไปโดยมากจะเป่าได้มากคาถา
ในคุกเขาจะนิยมยันตัวไหน
เสือสิงห์กระทิงแรดสัก
พวกนี้
หักมังกรมังกรสัก <laughs> สวยงามอ่ะพวกสวยงาม
สวยงามหมด เอาเวลาที่ไหนไปสักตอนอยู่ในคุก
โอ้มันเองก็มีเวลา
ที่พักผ่อน
ใช่
เดี๋ยวนี้กลายเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายเรือนจำไม่ได้
คือ ถ้าไปสักในคุกโด
มีเข็มสักมีเข็มที่เฉยแกงโดนแล้วทุกวันเนี่ย
มีเข็มก็ยังโดนแล้วทุกวันนี้
มีโดนแล้วใช่
โดนข้อหาเพิ่มเติม
เนี่ยช่องหาเพิ่มเติมมีน้ำหมึกสักไม่อะไรเนี่ยแต่ก่อนนะเข้าได้มีวิธีการ
อ๋อ แต่ก่อนเอาเข้าได้
อย่างนี้มันยากเป็นไปไม่ได้มันคนละยุคแล้วสมัยก่อนเป็นได้ อย่างนี้ไม่ได้ นะแต่ว่าอย่างนี้เนี่ยไปสักเลยในคุกกันเลยฮะมันหนึ่งเพราะเข็มไม่สะอาดสักเข็มคนนี้คนนี้ก็ไปสักคนนั้นสักคนนี้มันไม่ใช่แล้ว
ครับ
ทุกวันนี้เราสักปุ๊บที่นี่สำนักเราเนี่ยสักปุ๊บเปลี่ยนเข็มปั๊บ
เก็บเอาเปลี่ยนเข็มมาปั๊บเลยทิ้งเลย
ของใครของมันเลยครับ
ครับ เน่โชว์ข้างหลังหน่อยโชว์ด้านหลังด้านหลังเป็นอะไรเนี่ย
ข้างหลังนี้
เดี๋ยวเสื้อหลุดเดี๋ยวเสื้อหลุดเดี๋ยวเสื้อหลุด
ไม่เป็นไร
<laughs> เดี๋ยวก่อนนี่ลายยันของเณรแอ เอาฟันเข้าไหมเนี่ย
ก็ลองดูสิ ผ่านร้อนผ่านหนาวอยู่ยงคงกระพันชาตรีมาผ่านร้อนผ่านหนาวมาอยู่ยกเยอะแยะแล้ว
<laughs> ครับ ของเน้นตัวไหนเน้นด้านคงกระพันหรือด้านเมตตา
ทุกด้าน
หรือครบทุกด้าน
ครบเครื่องครอบจักรวาลน่ะ
เดี๋ยวฝ่ามือเนี่ยเดี๋ยวก่อนดูฝ่ามือ
ฝ่ามือไม่ได้สักฝ่ามือได้สัก
เจ็บจัดดิ
ยังไม่ได้สัก
อ๋อนิ้วเนื้อนี่เรียบหมด
แต่นิ้วนี่สัก เรียบร้อย
ลิ้นสักไหม
ลิ้นเนี่ยลิ้นก็ลงลิ้นเนี่ยสักมันลบไปแล้ว
ลดไปแล้วฝีโป้งฝีปากยัง
ยังไม่ได้สัก
นี่จะตั้งใจจะไปประกวดยันเวทีโลก
มีโรค
เนี่ยต้องอ้วนอีกหน่อยแล้วลายยันมันได้ชัด
<laughs>
เนี่ยมีข้อห้ามไหมของสำนักที่
มี
ของเขมรนี่เขามีข้อห้ามอะไรบ้าง
ห้ามทำสิทธิกฎหมายอยู่ได้ ก็มีห้ามกินฟักกินแฟงกินน้ำเต้า
ครับ
นะฮะเห็นมะเฟืองลอดตะพานหัวเดียว
อ่า
ไม้ค้ำกล้วย
ครับ
พวกอะไรเนี่ยครับมันมีอยู่
มีอยู่ก่อนครับ
เขาห้ามอยู่ นะฮะ กินของมีมือบวบเบิบไม่กิน
ของมีมือ
ของมีมือแมนไม่บวบพวกฟักพวกแฟงพวกอะไรน้ำตรงน้ำเต้านี่ไม่กิน
ครับ
มะเฟืองไม่กิน
ครับ
มันเนี่ยมันแค่มันไปล้างยาเราอะ
มันไปล้างยาเฉย
ล้างยาล้างอาถรรพ์มือเรากินยาเข้าไปกินนมเข้าไปอะไรก็ไปล้างยาแล้วใช่ไหมฮะ
ๆครับ ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
ใช้เวลาสักอยู่กี่ปีถึงเต็มตัว
โอ้ยสักแค่วันเดียว สลบสลาย
อ่า
วันเดียว สักหลับตายไปเลยตายแล้ว
อ่า ตัวตอนสักมาตัวไม่พองหมดแล้วไม่
โอ้โห
ใครว่าสักยันต์ไม่เจ็บ
สมัยเหล็กก้านไอ้ร่มด้วยแล้วก็ไอ้ น้ำยาก็ใช้ไอ้ขี้บ้อสมัยก่อนไม่ใช่
มาตูดหม้อก้นหม้อก้นหม้อ
สมัยก็ไม่ใช่ไม่ยุคนี้ยุคนี้มันมีไอ้
หมึก
หมึกอย่างดีจากเมืองนอก
หมึกสำหรับสักยันต์เลย
ใช่ใช่
ทุกวันนี้อาจารย์ก็ใช้ศึกหมึกนั้น
ใช่ ยุคนี้มันเปลี่ยนแปลงแล้ว
เนี่ยอาจารย์แล้วอาจารย์สักหัวใจคุกไหมตัวอาจารย์เอง
นะ เราไม่ได้สัก เพราะอาจารย์ไม่มีไปสอนให้เพิ่งไปได้วิชาจากหัวใจคุกมาเนี่ยในคุกนี่แหละ
หัวใจคุกแค่สี่ตัว
ผมรู้ที่หลัง ที่ตัว
จะตายไปตามอาจารย์ไหมเนี่ย
นะ แต่อาจารย์คนนั้นก็ตายคามือผมแล้วโทษของแกคดีไอ้พ่อแม่เอาเรื่อง
อ่า
มีอายุไม่เกิน15พ่อแม่เอาเรื่องก็ติดคุกเลยตัดสินมา400-500 ปีตอมใจตายคามือผมนี่แหละ
อ่า
นะฮะผมซื้อข้าวกินทุกวันทุกวันมีตามีอะไรดีบางงานแกมาบอกผมเลย
อ่า
มีแค่นี้แหละ
สี่ตัว
สุดยอดเลย โอ้โห ผมเรียนวิชามาเยอะแยะในหัวใจ108เนี่ยผมรู้หมดเลยนะว่าได้หมดเลยนะแต่หัวใจคุกนี่เพิ่งมารู้ไม่มี
อ่า อ่า มีแค่สี่ตัวเอง
ใช่
อันนี้สำนักสักยันต์เนี่ยคือยันหัวใจคุกที่เป็นของสำนักอาจารย์
หัวใจคุกไม่ใช่ ทุกวันเนี่ย
หัวใจคุกดีตรงไหน อาจารย์พูดจริงๆว่า
ให้รักให้หลงไหลเหมือนคนเราติดคุกจะไล่ก็ไม่หนีจะตีก็ไม่ไปไม่ใช่สักหัวใจคุกต้องเข้าคุกนะครับ
ให้คนรักและหลงไหลจะตีให้ตายก็ไม่จากไป
ใช่ จะไล่ก็ไม่หนีอย่าตีก็ไม่ไปอ่ะ หัวใจคุกเหมือนคนเราติดคุกอ่ะ
ครับ
นะฮะ เขาด่ายังไงก็ไปไม่ไปอยู่นะ
ไปไม่ได้ออกไม่ได้ <laughs> คือเขาด่ายังไงก็ออกไม่ได้
นี่แหละสำคัญที่สุดเลย
ครับ
วิชาอาคมมันคือเคล็ดลับ
ครับ
แค่นี้เองเราเพิ่งมารู้เรียนมา7ย่านน้ำแล้วเราก็ว่าหาเราเรียนวิชามาเยอะสมัยก่อนมันเนี่ยต้องไปหาเรียนสำนักนั้นสำนักนี้อาจารย์นะอาจารย์นี่เรียนไปเป็นร้อยอาจารย์นะฮะไม่เหมือนยุคนี้ยุคนี้มันเปิดอินเทอร์เน็ต
ครับ
มีเน็ตเปิดเล่นเรียนอินเทอร์เน็ตโธ่มันจะไปขังได้ไงใช่
แป๊บ อยากได้ยันสำนักไหน เปิดปุ๊บ
เห็นเลย
อยากได้วัดบางพระ อยากได้วัดไหนเปิดดูได้จะเปิดดู
เห็นเลย
แต่ของเณรแอนี่เปิดดูมีในเปิดดูได้ไหม
นะ
ในถ้าเรียนสำนักของอาจารย์แอร์
ไม่มียันผมไม่เปิดเผยก็ยันเขาไม่เปิดเผยยันของผม
เรื่องเดียวที่เณรแอไม่เปิดเผย
ไม่ได้ของดีเขาไม่เปิดเผยหรอกครับจะไปเปิดเผยของปลอมมันเยอะแยะไปของ ธุรกิจเป็นธุรกิจ
อันนี้นะครับ ถ้าใครเจอเณรแอนี่ต้องยันประมาณนี้นะครับ ต้องยันประมาณนี้นะถ้าเจอแบบ
ตัวจริงเสียงจริง
ของจริงเสียงจริงก็คืออย่างนี้นะครับยันอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเณรแอ
เขาบอกว่าไปไหนเณรแอเนี่ยบอกว่าลูกศิษย์มึงอยากจะให้ไปได้ไปนี่ด้วยยังแม้มีเณรแอด้วยทั้งคนมันพกเหมือนพกผ้ายันไว้ทั้งผืนเลย <laughs> โอ้ยมึงทำไมพูดอย่างนั้นวะขำเยอะๆทุกวันเนี่ย
ถ้าไปกับเณรแอด้วยอุ่นใจเหมือนพกผ้ายันไปทั้งคันรถเลย
ฮะ
<laughs> ไม่ต้องคนอื่นไม่ต้อง เนน เคยมีปาฏิหาริย์เรื่องยันไหม
มี
ยังไงบ้าง ตัวในเอ
โดนมาเยอะโดนมาเยอะ
เลย โดนมาเยอะ
กว่าจะมาถึงเมืองไทยได้ตอนนั้นมันเดินอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ขึ้นเครื่องบินสมัยนี้ก็สมัยก่อนมันเดิน
ครับ
ก็จะเดินมาดุป่าผาโดนมาเจอผีเจอสางเจอไอ้นั่นทหารกัมพูชาจะนั่นเราสารพัดเรื่องฮะเจอมาเยอะแยะนะเจอคนมาสารพัด
ครับ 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 ครับ
เดี๋ยวไปเดินทุกโรงเรียนมาสักมาเยอะ
ครับ
ทุกวันนี้ก็ ประสบการณ์มาสูงอ่ะ
ครับ
ไปผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะแล้ว
ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ครับ ผมชอบเรียนวิชา
ครับ
ทุกวันนี้อยากจะเรียนอยู่เหมือนกันถ้าใครเก่งกว่าเราเราดีเราจะไปเป็นลูกศิษย์เลยครับถ้าใครเก่งกว่าผมนะ ผมยอม
อ่ะเณรมีลูกศิษย์ไหม
นะ
มีลูกศิษย์ที่จะถ่ายทอดวิชาให้ไหม
ตอนนี้มันมาปูปูปลามันมาแค่ว่ามาถ่ายรูปด้วยกันเลยว่าหาว่าเป็นลูกศิษย์เณรแอแล้วไปเอาภาพเราไปหากิน
ผมมาถ่ายอย่างนี้นี่มัน
เนี่ย
ผมไปอ้างได้
แล้วไปอ้างได้โธ่คนเราวิธีการมันเยอะแยะ
ผมไม่ได้อ้างเป็น NR นะไม่เอานะ
มัน ไม่ได้เรียน มันไม่เรียนเลยมันปลอมมาเมื่อเขามาถ่ายรูปปุ๊บปั๊บนี่โอ้โหไปอ้างอิงเณรแอเนี่ยบางที
ประสาทประสิทธิ์วิชาให้
เป็น ใช่เป็นสีปีศาจเนี่ยบางคนก็ว่าแคปไปโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยแคปหน้าเห็นหน้าจอเขาว่าเป็นเพื่อนเณรแอแล้วเปิดกล้องเนี่ยผมไม่อยากจะเปิดกล้องคุยกับใครหาว่าเป็นเพื่อนแล้วอ่ะคนน่ะรู้จักกันเณรแออย่างนั้นอย่างนี้อ้างอิงไปเรื่อยหากูชื่อเสียงกูหากินได้ขนาดนั้นเจ้าหรือ
วันนี้คนแอบอ้างเป็นเณรแอหลายคน
โอ้เยอะแยะ
ถ้าเนี่ยนี่ผมเปลือยให้ดูนะ
เพราะคนเรา
ผมเปลือยให้ดูเลยนะครับว่าเณรแอเป็นยังไง
ก็เนี่ยว่าก็อยากจะทำเลียนแบบเณรแอบางทีอยากจะไปย่างอยากทำนั่นทำนี่อยากทำนั่นมันไม่ใช่มันเนี่ยโอ้โหจะทำยุคนี้มันเตะติดคุกขนาดเตะหมาเฉยยังเตะคุกเลยถ่ายเฟซลงเฟซลงไลน์อย่างเนี้ยมันไม่รู้อะไรกฎหมายมันแรง
ถ้าออกไปนอกบ้านนี้เตะหมาติดคุก
เตะหมาถ่ายเลยถ่ายด้านเตะหมาตีหมาเตะติดคุกอีกหาเรื่องอีกอย่างนี้มันยุคในกฎหมายแพงเหมือนนะน้ำมันหมาปากเป้งนะหมาต้องเอากันติดกันนะเอากันแล้วเอาทุบหัวหมาทั้งคู่แล้วเอาหมาหัวหมามาต้มเลยทำน้ำมันนะหมาปากเป้งกำลังเสพสมกันอยู่นะกำลังมีอารมณ์แบบนั้นเอามาน้ำมันมานั่นอีกเขาเรียกว่าน้ำมันหมาปากเป้ง
อ่า ครับ อ่า อ่า ทุบหมาให้ตาย ปากเป้
หมาติดเป้ง
ถ้าทำตอนนี้ติดคุก
โอ้ยติดคุก นู่นไปทำนู่นประเทศลาวนู่นได้ <laughs> ประเทศ
โอ้ไม่
เวียดนามได้
เออ
ก็กินหมา
เออ ถ้าทำน้ำมันหมาติดเป้งเนี่ย
ไม่ได้อย่างนี้ขนาดแค่เนี้ย
ไม่ได้แล้วแต่ถ้าทำในมือ
มันมีสัตว์ห่วงห้ามไอ้พวกอันเนี้ยของเนี้ยมันมีเสกกฎหมายคุ้มครองของอยู่อย่าไปทำอะไรนอกลู่นอกทางไม่เอาทุกวันเนี่ยเราแต่ขายของเก่ากินเพราะเรามีเชื้ออยู่ขยายได้เป็นปี๊บ
ครับ อ๋อ
<laughs> มีเชื้ออยู่
ทุกวันนี้เณรแออยู่ได้เนี่ยเพราะว่าเรามีของดี
มีของดีอยู่แล้ว
ของดีที่ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ทำไว้ก่อนถ้าทำยุคนี้ติดคุกนะไม่รู้จะร้อยคุกก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
ไม่มีอภัยโทษนะโอ้ย
โอ้ ไม่ได้
ไม่ตายคาคุกแน่
เสียตายคาคุกแน่นอนทุกวันนี้ไม่ทำผิดศีลก็ผิดกฎหมายอยู่ในคุณธรรมปฏิบัติพฤติปฏิบัติธรรมอยู่
ครับ ครับ
นะฮะ
เนี่ยตื่นเช้ามาออกกำลังกายทุกวันเหรอทุกวัน
ออกกำลังกายทุกวันนะฮะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพให้อายุยืนได้ยั่งยืน
ผมจะมาพบเณรแอได้มาจากเฟซหรือเพจไหน
นะเณรแอจอมขมังเวทนะฮะมีเพจเลยฮะ
มาติดตามผลงานเณรแอที่เพจจอมคำเอแอร์
ครับ เพจหรือว่าเฟซก็เณรแอจอมขมังเวทหรือเณรแอจอมขมังเวทผมเกิดมาเพราะสิ่งนี้
มีสองเพจ
มีสองเพจ แค่นั้นน่ะ แล้วก็มีเพจตัวเองแล้วก็ นั่นเนี่ยมีดูแลตอบเองอะไรเองหมดทุกอย่าง
ใครสงสัยอะไรคือใครอยากมาหาเณรแอนี่ก็คือเข้าไปในเพจนั้นแล้วก็นัดแนะเอง
ใช่ครับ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 นัดวันเวลามา
อ่ะเนนผมขอโชว์นามบัตรหน่อย นี่นะครับเบอร์ใครอยากจะติดต่อเณรแอ มากันเองในนี้นี่ไหนไหนไหนอันไหน อันนี้โอเค
นี่ไม่ใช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 ่
อันนี้นี่อันนี้อันแรกนี้
อ่า
อันนี้นะ
นั่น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 
ใครจะติดต่อเณรแอ มาเอง
อ่า
อันนี้มาเองนะครับ
ครับผม
แต่ค่าวิชาที่นี่แพง
ฮะ
ค่าครู
มันก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรใครเรามีเมตตาธรรมมีคุณธรรมมากกว่า บางทีก็มีบ้าง
มีบ้าง
บางทีก็เขาให้เราเองก็ศรัทธา
ครับ
ในความเชื่อ
ครับ
นะฮะ เราไม่เรียกร้องอะไรเขาเราไม่ไปซ้ำความทุกข์ใครน่ะถูกเข้าถูกของถูกกระเสน่ห์เล่ห์กลมนต์ขังถูกกระทำย่ำยีถอดถอดถอนได้
ครับ ครับ
ฝังหุ่นฝังรูปฝังรอยอย่างนี้มันเนี่ยเขาไม่ไปทำกันเยอะบางทีมันส่งรูปส่งอะไรไปทำเนี่ยสำนักอื่นไปทำกันอย่างนี้มันไม่ต้องไปแล้วอย่างเนี้ย โยคนแบบนี้คุณธรรม
คือเดี๋ยวนี้คนหากินกันโดยการส่งรูปไปทำเสน่ห์อันนั้นไม่ได้
ใช่ ใช่
การทำเสน่ห์หรือทำอะไรเนี่ยถึงของเขาเนี่ยต้องมาด้วยตัวเอง
มาด้วยตัวเองหรือมาไม่ได้ตัวเองก็ได้ส่งรูปภาพมาถ้าสำนักนี้นะมีภาพมาบางทียุคนี้ยุคอินเทอร์เน็ตแล้วอ่ะ
ทำได้เหรอ
ได้สิส่งภาพมา
ปีนออกทางนี้
ปริ้นออก
โอ้โหเดี๋ยวนี้ทันสมัยขนาดนี้เลย
ปริ้นออกปุ๊บเลยไม่ต้องมาเหมือนเขาขอหวยขอเบอร์สมัยก่อนต้องไปหาที่วัดเลยรถเต็มวัดเต็มวาเดี๋ยวนี้ยุคนี้ลงเฟซลงไลน์ที่เห็นก็ถึงกันแล้ว
นี่ อ่า <laughs>
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
ดูดวงชะตาดิโทรมาดูดวงชะตา
ครับ
โอนเงินมาดูให้ได้ทันทีเลยครับตามด้านโหราศาสตร์ผมเรียนมา ไปศึกษาวิทยายุทธในคุกมาโหราศาสตร์
เข้าคุกได้วิทยายุทธมาเยอะเลย
ก็ฝึกษาสมัยก่อนมันเอาหนังสือเข้าได้หนังสือโหราศาสตร์ไปศึกษาอยู่ในนั่น12ลัคนา12ราศีอะไรเรียนมาหมด
อ่า ครับ
ครบเครื่อง เราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ได้อยู่ในคุกได้ศึกษาได้ทบทวน
ใช่ ทุกอย่าง
ครับ
มนต์วิถึงวิธีผมสวดได้ทุกบท
เพราะอยู่ในคุก
จะเป็นธรรมจักรยมหาสมุงสมัยหรือกุศลธรรมาหรือมงคลจักรวาลทั้ง8ทิศหรือว่ามงคลแยสิริติติเสวนายางกิงจิภุกรณีโยจักขุมาสัมพุทเทเรสวดได้หมดตามเหมือนพระเนี่ยเมตตาน้อยเมตตาใหญ่สวดไม่หมด
ได้สวดได้หมด
ใช่
เพราะเข้าคุก
เข้าคุก
ถ้าไม่เข้าคุกไม่ได้สวดแน่
มันก็หลงหลงลืมลืมตอนนี้พอเข้าคุกแล้วมันไม่มีอะไรทำมันก็พยายามสวดมนต์อ้อนวอนในเทพไอ้นั่นเนี่ยนะฮะ
<laughs> อ่า ออกมาจากคุกเลยกลายเป็นอีกคนหนึ่งเลย
ครับผม
กลายเป็นผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลย
ครับ ครับผม
ตอนก่อนเข้าคุกนี้ประโยคนี้ไม่มี
มันยังไม่มียุคนั้นยังไม่มีเฟซมีไลน์ มีแต่ลงหนังสือพระ
แล้วเณรแอ ช่วงลงหนังสือพระนี่เสียไปเดือนเท่าไหร่ถามจริง
โอ้หลายตังค์สมัยก่อน
สมัยก่อนลงเพื่อที่จะโปรโมตตัวเอง
ครับ จงตัวเอง
เดือนละเป็นแสน
ครับผม
แต่ตอนนี้ไม่แล้วครับใครจะเอาเณรแอไปโดน
<laughs> เป็นอย่างนั้นจริงๆเรื่องนึงหลายตังค์สมัยก่อนเนี่ยแต่ยุคนี้มันยุคนั้นยุคหนังสืออ่ะเดี๋ยวนี้ยุคหนังสือขายไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ ก็เป็น
ยากน้อย
มีเพจเป็นของตัวเองที่จะเล่า
มีเพจอะไรแล้วคนมาตามในเพจในไลน์บทอย่างเนี้ยมันเสียค่าน้ำค่าไฟเสียในโทรศัพท์ก็ได้โอนเงินในโทรศัพท์ก็ได้อย่างเนี้ย
ครับ ครับ
ยุคนี้ยุคใหม่แล้ว
ครับ
อย่าต้องตามยุคตามสมัยสมัยก่อนยังไม่มีอะไรเลย จริงๆ
ออกมาอีกทีไปเป็นนิวเณรแอร์เลยผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ก็มาสักแต่จะมาสักลงหน้าทองสักสาริกาที่ทองต้องมาด้วยตัวเอง
ครับ
นะฮะมันไม่เอาไม่ลงในโทรศัพท์ไม่ได้ แต่ปรึกษาในโทรศัพท์ได้
ครับ อันนี้แอร์ มีพูดถึงหมอคนหนึ่งพูดถึงหมอคนหนึ่งนิดหนึ่ง ไอ้หมอคนหนึ่งมันขวางโลกเณรแอร์ว่าไง
มันไม่แล้วแต่ความเชื่อทางใครทางมันผมคิดว่าอย่างนั้นฮะทางความคิดของเขาอย่างนั้น
ครับ
แต่เรามีความเชื่อของผมอย่างนี้ นะฮะ
เขาคิดอย่างนั้นเขาก็ไม่ผิดเราคิดอย่างนี้เราก็ไม่ผิด
แล้วแต่ความคิดของคนเราไม่เหมือนกัน
ครับ
นิ้วยังไม่เหมือนกันเลยครับแล้วแต่ความคิดของคนเราเราไม่
ครับ
เบียดเบียนใครไม่ว่าใคร
ครับ ครับ
ทางใครทางมัน
ครับ
ทางของผมก็ทางแบบเนี้ย
หมอ
เกี่ยวกับด้านไสยศาสตร์
อันเณรแอร์เคยเจอหมอขวางโลกไหม
โอ้ ก็มีบ้าง
มีบ้างเหรอเคยปะทะคารมกันไหม
ไม่
ไม่ยัง
เคยยังไม่เคยยังไม่ได้เจอตัวจริงๆนะมีแต่โทรศัพท์คุยกันเฉยๆไม่มีอะไร
ถ้ามาปะทะ คุยกันดี
คุยดี
เป็นมิตรคุยกันฉันมิตร
ครับผมไม่เคยสร้างศัตรูอ่ะผมสร้างมิตรมากกว่า ทางใครทางมัน
ทางใครทางมัน
ครับผมทางของผมอย่างนี้ความเชื่อไสยศาสตร์ของเว
ทางเณรแอร์เดิน
ทมนต์พระคาถาผมศึกษามาจริงผมเรียนมาจริงวิชาผมเนี่ย
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเรียนมนต์วิธีเนี่ยฮะต้องบอกปากต่อปากนะโมตัสสะหรืออะไรแบบนี้ต้องบอกปากต่อปากเลยนะ
ครับ
สมัยก่อนนะไม่มีหนังสือแต่ทุกวันนี้มันมีหนังสือขายเยอะแยะ
แถมมีเสียงสวดตามได้ด้วย
ใช่ <laughs> ยุคนี้
อ่ะ
มันยุคเลยเยอะ
เน นครับทำไมยุคนี้เนี่ยมีคนเรืองเวทจอมขมังเวทเกิดคือยุค
โอ้เยอะแยะเลยฮะโอ้เกิดมายังดอกเห็ดเลยฮะมันจริงบ้างปลอมบางทีรู้ปูปูปลายพวกนั้นน่ะ
<laughs> เดี๋ยว เกิดมา
นี่นะ
จอมขมังเวทเกิดมาเป็นดอกเห็ดเลย
โอ้โหเยอะแยะเลยฮะ
มีไอ้ทุกจังหวัดมีอยู่แล้ว
มี
อาจจะมีทุกอำเภอ
โอ้มีทุกอำเภอมีไม่เรียนไม่นั่นไม่เรียนจริงเรียนปลอมไม่รู้กันเราก็ไม่ว่ากันนะฮะ
ครับทางของเขา
เรื่องความเชื่อทางใครทางมันผมไม่เคยว่าใครหรอกครับ
ครับ
นะฮะ แต่เราก็เรียนมาของจริงอ่ะ
ครับ
ก็จะถึงวันนี้ได้ก็โอ้โหใช้เวลาไม่ใช่วันสองวันครับ
ครับ
นะฮะใช้วิชาศึกษาวิชาอาคมมา
ครับ
ตำรามีไม่ไปถ่ายในห้องตำราก็ได้
ครับ เณรแอร์อยู่ที่ดอนเมืองมากี่ปีแล้ว
ดอนเมืองอะเพิ่งมาอยู่ ตอนแรกก็อยู่ที่สระบุรีหนึ่งอายุที่ดอนแวอยู่ที่สระบุรีปรากฏว่ามาอยู่ที่นี่เพราะว่าหนึ่ง ใกล้ลูกศิษย์ลูกหาลูกศิษย์มาจากเหนือจากใต้ขึ้นเครื่องมาลงที่ดอนเมืองนั่ง
จบเลย
เขามาหาเราหรือมาจากเหนือจากใต้จากต่างประเทศเราดอนเมืองมาหาเราเลยทันทีเลยไว
โอ้โห ก็คือนั่งรถ
ถ้าไปที่นี่ถ้าไปที่สระบุรีบ้านผมอยู่ที่ว่าวัดหนองละกำตำบลหนองโดนอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีต้องนั่งรถไปเป็นชั่วโมงเสียค่ารถคือค่าใช้จ่ายเยอะแยะนี่มาใกล้ๆแค่นี้เองมาที่ชุมนุมชนดีกว่า นะฮะ
อ๋อจะประจำอยู่นี่แหละไปที่นู่นไม่อยู่แล้ว
ไม่ก็นานๆไปไม่
นานๆไปที
ไปทำพิธีที่นู่นไม่ได้ทำพิธีอะไร
ครับ
นอกจากว่าจะไปต่างจังหวัดก็ไปแป๊บเดียวไปฝังหุ่นฝังรูปฝังรอยในป่าช้าไปต่างจังหวัดนี้ไปไม่ติดโควิดนี่ยังไปฝังหุ่นฝังรูปฝังรอยไม่ได้ทำพิธีกรรมยังไม่ได้
ตอนที่ช่วงติดโควิดนี้
ใช่
อยู่ยังไงเนี่ย
นะ
ไม่มีรายได้หรือมีลูกศิษย์มาหาเหมือนเดิม
ก็มีลูกศิษย์มาเรารับงานไว้แล้วนะฮะรับงานเสร็จแล้วบริกรรมคาถาเสร็จเรียบร้อยก็ต้องเอาหุ่นเนี่ยไปฝังในป่าช้าให้เขายังไปไม่ได้ยังค้างคาอยู่
พอสมควร
พอสมควร อยากให้หมดโควิดเนี่ยก็ไปฝังลูกฝังรอยเขาก็จบแล้ว
เน่นก่อนจะจบคลิปนี้ให้คาถาเมตตามหานิยมสั้นๆสักบทหนึ่ง
อ๋อคาถามหาเสน่ห์ฮะสีพึ่งใช้สีพึ่งเณรแอก็ต้องมีคาถานะฮะก็ตั้งนะโมสามจบเสียก่อนแล้วนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เน้นว่าเลย ครับ
อิทะตะมะพุทธสังมินาชาลิตินะโมพุทธายะโอมสวาโหมติดอิทะตะมะพุทธสังมินาชาลิตินะโมพุทธายะโอมสวาโหมติด และสิพึ่งกระทาปากอธิษฐานเอาต้องการอะไรทาปากแบบนี้ ถ้าอยากจะได้ผลไวเรื่องสีพึ่งของอาจารย์เณรแอร์ฮะใจต่อใจแปลตาต่อตาเลยครับต้องแทงเอาเลือดตรงหัวใจสักนิดหนึ่ง เอาเลือดตรงหัวใจเรามาใส่ตลับสีพึ่งเราไว้
อ๋อมันจะเป็นเฉพาะของตัวเราคนเดียว
ของใครนะฮะแล้วก็กั้นใจถูใต้นมสองข้างถูใต้นมสองข้างที่ใครใต้นมสองข้างมาใส่ตลับสีพึ่งเราไว้แล้วสีพึ่งนี่ไปป้ายตัวเขาใจเรานึกยังไงเป็นงั้นนึกให้รักก็รักนึกให้หลงก็หลงนึกมาก็มานึกให้ไปก็ไปรู้ใจเราเป็นใหญ่ใจเราเป็นประธานใจเราเป็นเหตุทุกสิ่งทุกอย่างเราสำเร็จด้วยใจ เสร็จได้โอมสวาโหมติด มึงไม่ติดกูก็ต้องไปติดมึงอ่ะ <laughs> มีแค่นั้นแหละครับครับขอสุดท้ายที่ขอท่านผู้ชมที่มาชมใน
โอเค โอเคครับ
อะไร YouTube ขอให้ประสบความสำเร็จและสมหวังมีโชคมีลาภขอให้ร่ำรวย
YouTube ครับ
ขอให้โชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไปอายุวัณโณสุขังพลังแค่เจติดต่อเณรแอร์ก็095 837 5455 065 551 6509 ที่หมู่บ้านปิ่นเจริญโครงการ3ดอนเมืองครับขอให้โชคดีมีความสุขความเจริญครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับเณรแอร์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ